ติดเครื่องไปเลย เบียดไปเลย ท้องอย่างแรงเมื่อปลายูนนั่น
เอาใบพายนะครับ
จริง
อ้วนนั่นน่ะอ้วนเต็มเม็ดไม่รู้อ้วนหรอกกี้ยะ
ไอ้อ้วนไอ้นั้นอ้วนอ้วนอ้วนไอ้ อ้วนไอ้นั้น
อ้วนตั้งปี
ปลามงทำไปปรีดพี ตัวเมียแล้ว
เนี่ย
อ่า มุดไม่เลยนี่ เอาเนี่ย อ่า ลงเลยนะ มันจันเม็ดพี่เจ้านะ
ครับ
อ้วนพวกอ้วนจันเม็ดอะไรนะ
ไม่นะบอกบอกบอกว่าเขา
อ้วนจันเม็ดแล้วมั้ง เยอะอีเนี่ย
ติดอ้วนเลยอ่ะ
เองนั่นแหละผืนเนี้ย เอาอย่ารัดมันตุกติ๊กเลยมันตายดี
อิราวดี
เมื่อวานเราเรา
ท่านลูกอยู่ในไหมไม่รู้
โลอยู่ไหนไม่ได้รู้อยู่ไหน
นี่เลย
นี่ไม่ใช่อ้วนปูเนี่ยอ้วนไอ้อ้วนพ่วง
อืม
อ้วนพ่วงจะละเด้อเนี่ยนะไอ้นั่นไอ้ตาตาเอออ้วนปูมันเล็ก แสดงมันเข้ามาหากิน รอยว่ากิโลนะตัวนี้ รอยนะไหนมัน รอยไม่ต่ำกว่ารอยยี่สิบโล รอยยี่สิบรอยห้าสิบโล
อ้วนเป็นก้อนๆเลย
มักง่าย
มักง่ายใช่ไหม
มักง่ายชาวประมงนี่มักง่าย เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง มักง่ายเห็นแต่ผลประโยชน์ตัวเอง เอาเอาจับเลย
แต่ความถึงชาวประมงที่วางอวนทำให้ปลาโลมาตายเงี้ยอยากจะฝากไงบ้าง
พวกเห็นแก่ตัวพวกนี้ ไม่เคยเห็นส่วนรวมเลย
ครับ
สัตว์น้ำนี่ เป็นสัตว์อนุรักษ์ด้วย
ครับ
สวยงามด้วย
ครับ
นักท่องเที่ยวเห็นแล้วก็ชอบ ไอ้พวกประมงนี่เห็นแก่ตัว
อืม อืม
ไอ้พวกวางอวนถ่วงพวกนี้จับให้หมด
ครับ ถ้าอยากจะฝากก็ช่วยกันอนุรักษ์อยากฝากไงบ้าง
ก็ช่วยกันแหละเราชาวประมงทุกคนก็ช่วยกัน
ครับ
อย่าทำลายแบบนี้ต่อไปลูกหลานก็ไม่ได้เห็นนะทำลายแบบนี้
ครับ ครับ
ขอให้ ประมงช่วยดูแลด้วย
อืม ตอนนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นโลมาอะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นโลมาเรวดี
ครับ
ประเภทเมีย
อืม
ท้องด้วยตัวนี้
มีท้องด้วย
ลูกอยู่ในด้วยตัวนี้
อืม ครับ
ขอขอความกรุณานะชาวประมงนะผมขอร้อง ให้ช่วยดูแลกันหน่อย ที่จริงยังจะยังจะช่วยได้ไม่ไม่ช่วยได้แต่เห็นแก่ตัว
ครับ ครับ
ไม่ยอมปลดกัน ไม่ต้องไม่ต้องไปยกเว้นอะไรทั้งสิ้น
มีทุนมากก็